สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ในเช้าของวันจันทร์ที่ 27 กรกฎาคม 2563 ค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณธิติกรกับดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
เผลอแป๊บเดียวนะครับเราเข้าสู่ช่วงท้ายของเดือนแรกในช่วงไตรมาสที่
ค่ะ
3 แล้วนะครับปัจจัยการลงทุนยังคงวนเวียนอยู่กับปัจจัยเรื่องเดิมๆนะครับนั่นก็คือสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 การคลายล็อกดาวน์ของเมืองต่างๆนะครับไปจนถึงเรื่องของการรายงานผลประกอบการ
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องถือว่ายังเป็นความท้าทายนะครับของบรรดาบริษัทจดทะเบียนทั่วโลกนะฮะเพราะว่าตอนนี้เองแม้ว่าหลายประเทศจะมีการคลายล็อกดาวน์แล้วตัวเลขอาจจะมีการฟื้นตัวขึ้นมาบ้างนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของความกังวลในเรื่องของสถานการณ์โควิดยังคงมีอยู่จนกว่าจะมีวัคซีนนั่นเองนะฮะทำให้หลากหลายประเทศณตอนนี้อยู่ในภาวะการลงทุนที่จะเข้าก็ไม่กล้าเข้าเต็มตัวอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ นะคะ จริงๆแล้วก็ต้องประเมินกันนะคะ
ครับ
เพราะว่าในช่วงภาวะแบบนี้เนี่ยก็มีหลายบริษัทนะคะเริ่มมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตวัคซีนหรือว่ายาที่จะมาช่วยในการรักษาโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด-19
ครับ
ด้วยนะคะ ดังนั้นภาพรวมของการลงทุนนะคะในช่วงของไตรมาสที่
ครับ
2 นี้จะเป็นเช่นไรนะคะติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้พูดคุยกับคุณกวีชูกิจเกษมรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายจัดการเงินทุนบุคคลจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
พี่กวีครับถามถึงภาพรวมการลงทุนมองไปถึงช่วงเดือนสิงหาคมกันครับจากปัจจัยต่างๆมากมายเลยทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยเราประเมินทิศทางยังไงบ้างครับ
ต้องบอกก่อนนะครับความคาดหวัง หลายๆอย่างเนี่ย
ค่ะ
ตลาดหุ้นเนี่ยรับผลบวกไปพอสมควรนะครับเราต้องยอมรับว่าจริงๆเทรนด์ตั้งแต่เดือนมีนาที่ผ่านมาจนถึงเดือนกรกฎาคมปลายกรกฎาเนี่ยเราจะเห็นว่าตลาดหุ้นเนี่ยต่อให้มันมีความผันผวนยังไงเนี่ยมันก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ต้องยอมรับเพราะฉะนั้น
ครับ
ถึงแม้ผลประกอบการจะออกมาไตรมาสที่1แย่ไตรมาสที่2แย่ลงไปอีกนะครับแต่ว่าตลาดหุ้นก็ยังแบบไม่ยอมลง
ครับ
ตามผลประกอบการที่แย่ลงเพราะว่ามีความคาดหวังดาวโจนส์ก็เหมือนกันมีความคาดหวังว่าโควิด
ค่ะ
-19 จะจบนะครับเราจะมีวัคซีนแล้วก็ผลประกอบการในช่วงครึ่งปีหลังน่าจะดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นคือตลาดหุ้นเนี่ยรับข่าวตรงนั้นไปละ แต่สิ่งที่ตลาดหุ้นมีความเปราะบางก็ตรงที่ว่ามันขึ้นมาแล้วนี่แหละนะครับความเปราะบางก็คือความเสี่ยงที่เราคาดเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงนะ
ครับ
ค่ะ
ครับโควิด -19 มันจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจมากกว่าที่คิดไหมอันนี้เป็นความเสี่ยงที่1 2จบจากโควิด -19 แล้วเนี่ยจะพูดเรื่องอื่นกันไหม
อืม
เรื่องโดยเฉพาะเรื่องการเมือง
ค่ะ
ระหว่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะครับ
ค่ะ
ความไม่แน่นอนของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนจะมาไหมซึ่งคนมองว่าโจไบเดนมาเขาอาจจะมีการเพิ่มภาษีนิติบุคคลขึ้นก็ได้ให้กลับไปใกล้ๆเคียงกับของเดิมอันนี้ก็เป็น
ครับ
ค่ะ
ความเสี่ยง อีกอันหนึ่งซึ่งพอจบโควิดก็จะมีความเสี่ยงพวกนี้นะครับในขณะที่
ครับ
ครึ่งปีหลังพอตลาดหุ้นขึ้นไปแล้วเนี่ยความกังวลก็คือว่าไอ้เศรษฐกิจครึ่งปีหลังของโลกเนี่ยมันจะฟื้นได้ไหมถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนการท่องเที่ยวจะอยากกลับมาได้เร็วขนาดนั้นไหมเพราะว่าวัคซีนเนี่ย ไม่ได้ฉีดกันได้แบบ รวดเร็วอะครับมันต้อง
ครับ
ค่ะ
ใช้เวลาในการผลิตคือคิดได้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหคุณกว่าจะผลิตเป็น100 ล้านโดสเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่แค่100 ล้านนะครับมันต้องผลิตกันครึ่งหนึ่งของโลกอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่เร็วอย่างที่คิด
ครับ
แล้วสิงหาคมเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนออกมาคาดว่าจะไม่ดี นะครับ
ค่ะ
อืม
ในไตรมาส 2ไม่ดีกว่าที่คาดดีกว่านะครับไม่ดีกว่าที่คาดไว้เดิมอาจจะแย่ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่า
ครับ
ถ้าดัชนีขึ้นไปเหนือ 1,360 ขึ้นไปนะครับซึ่งก็อยู่ใกล้เคียงตรงนี้เนี่ยจนถึง
ค่ะ
1,390 เนี่ย ผมมองว่าเป็นกรอบบนของการซื้อขายจะเริ่มมี
ค่ะ
อืม
ความเสี่ยงนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามคิดว่าในช่วงเดือน
ครับ
สิงหาเนี่ยแนวรับที่ประมาณสัก 1,330 นะครับ
ค่ะ
1,330 เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างดีและมีนัยยะที่จะสามารถรับอยู่นะครับโดยนักลงทุนจะต้องคือ 1,330 เนี่ยเป็นแนวรับแต่ถ้ารับแล้วเนี่ยแล้วตลาดแกว่งลงมาหลุด 1,300 อันนี้เราต้องคัดลอสนะครับโดยกลุ่มที่พยายามจะหลีกเลี่ยงอยู่ก็ยังหลีกเลี่ยงในหุ้นกลุ่มธนาคารเพราะว่าครึ่งปีหลังผลประกอบการน่าจะแย่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มพลังงานที่ผมกลัวราคาน้ำมันอาจจะลงในอนาคตเพราะตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วราคาน้ำมันค่อนข้างมีอัพไซด์จำกัดส่วนกลุ่มที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นกลุ่มค้าปลีกกลุ่มโรงพยาบาลกลุ่ม
ครับ
ICT และที่สำคัญผมว่ากลุ่มที่น่าสนใจที่สุดในครึ่งปีหลังเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
อืม
เช่น Asian Property เช่น Land and House
ครับ
ตัวศุภาลัยนะครับเพราะว่ายอดขายบ้านดอยแนวราบผมพูดพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นแนวราบทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ
อืมฮึ
แนวราบยอดขายดีใช้ได้เลยนะ
อืม
ครับ
ครับก็อาจจะเป็นตัวเลือกในแง่ของการเก็งกำไรหุ้นที่คุณจะเก็งกำไรในช่วงนี้แล้วก็รับที่
ค่ะ
1330 หลุด
ค่ะ
1,300 คัดลอสครับ
ค่ะ
อืม
พอพูดถึงหลุด 1,300 เนี่ยนะคะในฐานะที่แพรเนี่ยเป็นคนขี้อิจฉาเพราะว่าตกรถกันมาตั้งแต่มีนาคมนะคะ
ครับ อ่าฮะ
ครับ
อยากจะให้มีการปรับฐานแรงๆบ้างโอกาสเกิดขึ้นไหมคะ
ครับ ยังมีครับยังมีฮะเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ
อย่างที่ผมเรียนให้ทราบความเสี่ยงยังคงอยู่
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ปรับฐานรอบนี้ผมคิดว่าหลุดหรือไม่หลุด 1,300 เนี่ยมันก็น่ารับแถว 1,300 แหละ
อืมฮึ
ถ้ามันลงมาจริงๆคือจริงๆ 1,300 คุณรับถ้าคุณเป็นนักลงทุนแบบระยะกลางจริงๆเนี่ย
ค่ะ
1,300 อาจจะหลุดถ้าหลุดนะครับเราก็ต้องคัดลอสถูกไหมครับก็
อืม
ค่ะ
เป็นไปได้ว่าจะหลุดแต่ว่าไอ้ตรง
ฮึ
1,300 เราก็อาจจะต้องรับส่วนหนึ่งหลุดไปเนี่ยผมว่าเต็มที่ก็น่าจะไม่หลุดเกิน 1250 หลักๆก็คือว่าผมก็เชื่อนะครับถึงแม้ว่ามันจะยังไม่แสดงภาพในเชิงตัวเลขที่ชัดเจนแต่ผมก็เชื่อว่าสุดท้ายในการแพร่ระบาดของโควิดในช่วงสิ้นปีมันจะดีขึ้นจะมีวัคซีนหรือไม่มีก็ตาม
ค่ะ อืม
ผมเชื่อว่ามันจะดีขึ้นแล้วตรง
ครับ
ค่ะ
นั้นภาพมันก็จะชัดเจนขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าแถวแนวรับแถวๆนี้มันก็อาจจะลุ้นว่าในช่วงปลายปีต้นปีหน้าเนี่ยเราอาจจะเห็นขึ้นไปแถว 1,400 ใหม่ได้อีกรอบหนึ่งแต่ยังอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ตอนนั้นเองนะครับ ตรงนั้นผมก็ยังมองว่าถึงถ้ามันลงมาแถว 1,300 อ่ะแล้วเราหวังว่าจะหลุด 1,300 หลุด 1,300 เนี่ยกลายเป็นว่าเราไม่ได้ของถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าในภาพของโควิดมันน่าจะจบเนี่ยก็เป็นไปได้ว่า1,300มันก็น่า ลุ้นกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นคือมันลงมาในจุดที่ผมคิดว่า valuation มันไม่ได้แบบไม่ได้โดดเกินไปเมื่อเทียบกับตอน 1,450 ที่เกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนะครับ
ครับ
ผมไม่ได้คิดว่าคือต่อให้ผมคิดว่าจะหลุด 1,300 แต่ผมคิดว่า 1,300 ก็เป็นจุดที่น่าซื้อก็คือเอากลุ่มที่ผมพูดก่อน
ครับ
นะครับที่ผมพูดเมื่อสักครู่อะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าหลุด 1,300 จริงๆเนี่ยเราค่อยไปดูพวกกลุ่มพลังงานหรือถ้าจะเป็นธนาคารเนี่ยก็เน้นไปที่กลุ่ม hire purchase ก็คือเช่าซื้อรถยนต์นะครับซึ่ง
อืมฮึ
ผมเชื่อว่ามอเตอร์โชว์แล้วก็ยอดขายรถยนต์ปลายปีเนี่ยคือรถยนต์มันเป็นเรื่องแปลกนะครับบ้านมาก่อนเดี๋ยวรถยนต์ก็จะตามมานะครับคือสินค้าใหญ่ๆเนี่ยมักขายดีแต่จริงๆวันนี้มือถือเนี่ยยอดขายไม่ตกนะล้อเล่นไป
ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
คอมโซเว่นยอดขายก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าแล้วก็สภาพคล่องของนักลงทุนรายย่อยเองเนี่ยก็อยู่ในกรอบที่ในปริมาณที่ค่อนข้างสูง
ครับ อืมฮึ
ค่ะ
กองทุนเองเนี่ยผมเชื่อว่าต่อให้หลุด 1,300 ลงมาเนี่ยกองทุนก็จะเข้ามารับก็จะเป็น valuation ที่เขาโอเค
ครับ อืมฮึ
แต่ถ้า 1,400 ขึ้นไปเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่ากองทุนจะไม่ไล่ละต่างประเทศก็จะไม่ไล่แล้วเหมือนกันนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็เลยน่าจะเป็นจุดแล้วก็เอาหุ้นที่เราปลอดภัยก่อนแล้วถ้าหลุด 1,300 ลงมาจริงๆเราค่อยไปซื้อแบบพวกทิสโก้เราไปซื้อ AOT ในหุ้นอยู่ในกลุ่มท่องเที่ยวถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยไปซื้อหุ้นกลุ่มธนาคารที่เป็นพวก hire purchase อย่างเดียวคือเช่นทิสโก้หรือว่าตัว TCAP นะครับ
ครับทีนี้ถามถึงปัจจัยในประเทศกันบ้างครับการปรับเปลี่ยนทีมเศรษฐกิจที่น่าจะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนอย่างที่ท่านนายกบอกสิงหาคมนี้แนว
ครับ
ค่ะ
นโยบายนะครับที่เคยคาดการณ์กันไว้อย่างที่รองสมคิดเนี่ยเน้นเรื่อง
ใช่ใช่
EEC การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานก็มีการคาดการณ์เหมือนกันครับว่าอาจจะหันมาใช้แผนนโยบายด้านเศรษฐกิจในการกระตุ้นหรือว่าการฟื้นฟูเศรษฐกิจตรงนี้มันจะมีผลกระทบต่อหุ้นที่เคยมีการได้รับอานิสงส์ในเชิงของ
ครับ
EEC กับโครงสร้างพื้นฐานยังไงบ้างครับ
จริงๆจริงๆคือในแง่ของงบประมาณ 400,000 ล้านเนี่ย
ครับ
ต่อให้คุณดร.สมคิดไม่อยู่ยังไงมันก็คงผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็คงต้องใช้แล้วก็ไอ้โครงการเนี่ยผมคิดว่ามันคงไม่เปลี่ยนต่อให้คุณดร.สมคิดอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยโครงการที่นำเสนอมาแล้วเป็นหมื่นๆโครงการเนี่ยยังไงก็ต้องเริ่มครับต้องพิจารณาจากโครงการเหล่านี้ครับเพราะงั้นไม่ทันจะไปบอกว่าให้เริ่มโครงการใหม่ก็คงไม่ไหวและสังเกตได้ดีโครงการเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นโครงการก่อสร้าง
อืม ครับ
อืม
อืมฮึ
เป็นโครงการก่อสร้างขอย้ำไม่ว่าคุณจะสร้างป้ายคุณจะสร้างสถานีคุณจะ
ค่ะ
ครับ
สร้างเทศบาลคุณจะสร้างอะไรก็แล้วแต่จะสร้างบ่อน้ำจะสร้างมันก็คือรับเหมาอะครับเพราะฉะนั้นผม
อืมฮึ ครับ
ค่ะ
คิดว่าอานิสงส์ของหุ้นกลุ่มรับเหมาเนี่ยมันก็อาจจะเข้ามาอยู่ในหมวดของการเก็งกำไรได้นะครับตัวที่
อืมฮึ
ผมชอบเนี่ยก็จะเป็นแน่นอนนะมันก็จะเอาจะอิงการเมืองเล็กๆนะครับก็คือตัวสเตคอน
ครับ
นะครับ ซึ่งสเตคอนเนี่ยมันก็ได้อานิสงส์เรื่องนี้แน่ๆแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตัวนอกจากตัวนี้แล้วเนี่ยผมอยากให้ดูพวกแบบ
ครับ
โกโบ
อ่าฮะ
ค่ะ
โฮมโปร
อืม
นะครับ
ครับ
ดูโฮม
ค่ะ
พวกนี้ครับมันก็จะเป็นอานิสงส์ที่ได้แบบ ได้เลยอ่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาคุณจะทำงานหรือจะก่อสร้างหรือจะทำอะไรโครงการเล็กๆเนี่ยสุดท้ายก็หนีไม่พ้นนะผมอาจจะได้น้อยหน่อยแต่ดูโฮมโกโบพวกเนี้ย
อืมฮึ
ก็จะเป็นห้างหรือไม่เป็น retail หรือว่าผู้ค้าปลีกด้านก่อสร้างที่น่าจะได้รับประโยชน์นะครับจากเรื่องนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาเก็งกำไรจ๋าๆเลยเนี่ยก็จะไปพวกกลุ่มรับเหมาถูกไหมครับก็เน้นไปที่ตัวสเตคอนแต่
ครับ
ค่ะ
ถ้าจะเก็งกำไรจากเรื่องของนโยบาย4 แสนล้านที่จะออกมานะครับ
อืม
แล้วก็ส่วนพวก commerce ก็น่าสนใจก็อาจจะไปเก็งกำไรในพวกดูโฮพวกโกลบอลหรือว่าถ้าคุณจะเอา safe หน่อยต่อเนื่องมาจากอสังหาริมทรัพย์ที่ผมพูดก็อาจจะเป็นโฮมโปรก็คือจังหวะที่ดีก็อาจจะเป็นช่วงนี้แหละสิงหากันยาโดย
ครับ ครับ
ค่ะ
สถิติก็จะเรียกว่า September Blue นะครับ
อาฮะ
ความเศร้าของเดือนกันยายนก็อาจจะเป็นช่วงเดือนที่เราอาจจะได้ของกันนะครับใน
ครับ
อา
สำหรับนักลงทุนระยะกลางที่จะลุ้นกันช่วงสิ้นปีว่าโควิดจะดีขึ้นแล้วก็จะกลับขึ้นไป 1,400 แล้วก็ 1,450 อีกรอบหนึ่งนะครับ
อาครับ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมยินดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะจะเห็นได้ว่าภาพรวมการลงทุนนะคะนักลงทุนเนี่ยต้องกล้าในจังหวะที่คนอื่นกลัวนะคะหรือว่าในภาวะที่การลงทุนเนี่ยปรับตัวลงค่อนข้างจะแรงแล้วเราก็เข้าไปมองหาทางเลือกการลงทุนที่ท่านมั่นใจนะคะอย่างที่พี่กวีบอกไว้ไม่ว่าจะเป็นหุ้นในกลุ่มค้าปลีกโรงพยาบาลหรือว่าอสังหาริมทรัพย์นะคะเป็น
ครับ อืม ครับ
top pick highlight แล้วก็จะรองลงมาถ้าหากว่าดัชนีต่ำลงไปมากๆก็อาจจะเลือก blue chip อย่างธนาคารหรือว่าพลังงานได้ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นจับจังหวะกันให้ดีๆนะครับ
พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะกลับมาติดตามค่ะความเคลื่อนไหวนะคะในเดือนสิงหาคมนะคะเราจะมีงานใหญ่แล้วก็ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีมาตรการออกมาช่วยลูกหนี้ด้วยนะคะรายละเอียดเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ครับ อืม ในช่วงที่หลากหลายครัวเรือนตอนนี้ยังประสบปัญหาหนี้สินอยู่นะครับภายใต้ภาวะสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 ที่กระทบต่อการจ้างงานล่าสุดนี้เองนะครับทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการประกาศนะครับในเชิงของการปรับเงื่อนไขคลินิกแก้หนี้นะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรดาลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบนะครับทำให้สามารถเข้าถึงโครงการได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแนวทางดังกล่าวนะครับได้รับการเปิดเผยมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการปรับปรุงเงื่อนไขโครงการคลินิกแก้หนี้2เรื่องสำคัญด้วยกันครับส่วนแรกคือการปรับเกณฑ์คุณสมบัติผู้สมัครเข้าโครงการจากเดิมนี่ต้องเป็นหนี้เสียหรือว่า NPL ก่อนวันที่ 1 มกราคม 2563 นะครับก็เปลี่ยนมาเป็นวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 2 คือการปรับเกณฑ์ห้ามก่อหนี้ใหม่ให้มีการยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นปัจจุบันกำหนดให้ผู้เข้าโครงการในห้ามก่อหนี้ใหม่ภายใน 5 ปีนะครับแต่ว่าครั้งนี้เองเนี่ย มีการเพิ่มเกณฑ์นะฮะว่าหากผู้เข้าร่วมโครงการสามารถผ่อนชำระเงินต้นได้อย่างน้อยๆ 50% ก็จะสามารถขอสินเชื่อใหม่ได้ซึ่งอาจใช้เวลาไม่ถึง 5 ปีแบบเดิมนะฮะอย่างไรก็ตามในการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อขึ้นกับหลักเกณฑ์ของผู้ให้บริการทางการเงินแต่ละแห่งด้วยนะครับส่วนที่ 3 ก็คือผู้ให้บริการทางการเงินจะต้องมีการจัดให้มีช่องทางหรือว่ากลไกแก้ไขหนี้ในลักษณะเดียวกันกับคลินิกแก้หนี้รวมทั้งมีการจัดแผนปรับปรุงโครงสร้างหนี้ที่เอื้อต่อการผ่อนชำระเช่นเดียวกับโครงการคลินิกแก้หนี้และเสนอให้ลูกหนี้พิจารณาด้วยนะครับหลากหลายมาตรการทางการออกมาในช่วงนี้นะครับคลินิกแก้หนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการช่วยเหลือและก็ลดผลกระทบจากภาวะโควิด -19 ครับ
ก็ช่วยให้บรรดาลูกหนี้นะคะมีทางเลือกในการแก้หนี้มากยิ่งขึ้นนะคะเราไปติดตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมก็จะมีโอกาสนะคะทางเลือกในการแก้หนี้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นหรือแม้กระทั่งนะคะมีทางเลือกผลิตภัณฑ์ด้านการลงทุนการออมหรือแม้กระทั่งนะคะในรูปแบบของการขอสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษได้มากยิ่งขึ้นละค่ะเพราะว่าวันที่
ครับ
7-9 สิงหาคมนี้นะคะเราจะจัดงาน MoneyExpo โคราชค่ะโดยที่วารสารการเงินธนาคารนั้นเตรียมจัดใหญ่จัดเต็มพร้อมแคมเปญพิเศษมากมายค่ะโดยทางด้านของคุณสันติวิริยะรังสฤษดิ์ประธานจัดงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo นะคะเปิดเผยว่าการจัดงานมหกรรมการเงินโคราชครั้งที่ 14 MoneyExpo โคราช 2020 ในวันที่ 7-9 สิงหาคมนี้จะจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Well-being ชีวิตที่มั่งคั่งอยู่ดีมีสุขที่ MCC Hall The Mall โคราชจังหวัดนครราชสีมาหลังจากที่รัฐบาลได้ยกเลิกมาตรการเคอร์ฟิวและปลดล็อกดาวน์ระยะที่ 4 ส่งผลทำให้กิจการและการจัดกิจกรรมต่างๆกลับมาดำเนินการได้อีกครั้งโดยมีมาตรการป้องกันและคัดกรองด้านการบริการและสาธารณสุขโดยการจัดงานในรูปแบบวิถีใหม่ New Normal เพื่อสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับผู้ร่วมออกงานและผู้เข้าชมงานค่ะ ซึ่งทางด้านของคุณภาคณีวิริยะรังสฤษดิ์ประธานจัดงานร่วมงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo เปิดเผยค่ะว่าประชาชนชาวโคราชและจังหวัดใกล้เคียงสามารถเลือกใช้บริการได้อย่างครบวงจรทั้งสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถยนต์สินเชื่อส่วนบุคคลเงินฝากประกันชีวิตประกันภัยประกันสุขภาพมาพร้อมกับโปรโมชั่นโดนใจและพิเศษนะคะในปีนี้จัดทำแพลตฟอร์มมหกรรมการเงิน MoneyExpo ออนไลน์ขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้ธนาคารและสถาบันการเงินที่ร่วมงานนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินและการลงทุนบนแพลตฟอร์มออนไลน์ www.moneyexpoonline.com ซึ่งผู้ชมงานสามารถใช้บริการทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ควบคู่กันไปค่ะ
งานนี้นะครับดอกเบี้ยเงินกู้ต่ำๆดอกเบี้ยเงินฝากสูงๆไปหากันได้ไม่พลาดแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาประเมินให้ครบนะคะมองไปที่ตลาดอนุพันธ์ทั้งทองคำแล้วก็เซ็ต50กันบ้างค่ะ
ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะมาประเมินทิศทางการลงทุนกันต่อนะคะในเซ็ต50แล้วก็ทองคำกันด้วยเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านอยากจะหากรอบที่สามารถซื้อก็ได้ขายก็ได้ด้วยนะคะดังนั้นไปพูดคุยกับคุณณัฐวุฒิวงศ์เยาวรักษ์ค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์โกลเบกค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีคุณแพนแล้วก็คุณตั๊กนะครับ รวมถึงท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับในเชิงปัจจัยการลงทุนนะครับของทองคำเนี่ยตอนนี้ท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 นะครับคือหลายประเทศคลายล็อกดาวน์ไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขการระบาดหลายคนกังวลระลอก2ระลอก3ฮะมันจะมีผลต่อราคาทองคำยังไงบ้างครับคุณณัฐวุฒิครับ
ครับผมสำหรับประเด็นเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด -19 เรามองเป็นประเด็นบวกกับทองคำนะครับถ้า
ครับ
ค่ะ
ยัง มีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องธนาคารกลางหรือทางภาครัฐก็จะออกมามีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่อเนื่องนะครับตัวนี้แหละที่เป็นตัวที่หนุนให้
ครับ
คนมีความ ต้องการถือทองคำมากขึ้นเพราะพอคนหรือธนาคารกลางเนี่ยเขาอัดฉีดเม็ดเงินออกมานะครับพอเงินในระบบมันเยอะขึ้นตัวเงินก็จะอ่อนค่าลงแต่ทองคำต้องเรียกว่ามีค่อนข้างจำกัดทำให้ทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ทางเลือกสำหรับ
ครับ
เงินทุนสำรองระหว่างประเทศอีกตัวหนึ่งที่มันไม่ได้แกว่งมากนักนะครับก็จะเป็นบวกนะครับผมสำหรับข้อนี้ครับ
ค่ะ ค่ะเราประเมินทิศทางของราคายังไงบ้างคะหลังจากที่พุ่งขึ้นไปแต่ระดับสูงสุดแล้วจังหวะตอนนี้เนี่ยก็เหมือนว่าไซด์เวย์แต่ว่ายังไม่สามารถทำจุดสูงสุดใหม่ได้เราประเมินแนวโน้มกรอบราคาให้กับคุณผู้ชมไว้ยังไงดีคะ
ครับผมสำหรับช่วงนี้มองเป็นกรอบยังให้โทนแนวโน้มขาขึ้นมากกว่าครับ
ค่ะ
ครับ
ให้แนวรับอยู่ที่ 1,780 เหรียญแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ประมาณ 1,830 เหรียญครับผมโดยมองว่าถ้าคนรอซื้อต้องรอนิดนึงพอดีบางเห็นจะมีบางช่วงจังหวะที่เขาจะสวิงแรงนิดนึงถ้าสวิงแรงลงมาใกล้แนวรับมองว่าเป็นจังหวะเข้ารับมากกว่าถ้ายังไม่หลุด 1780 นะครับส่วนถ้าสวิงขึ้นไปแรงๆใกล้แนวต้าน
อือฮึ
1830 อันนี้ก็แนะนำให้ขายทำกำไรบางส่วนนะครับ
ครับ อือฮึ
สำหรับช่วงนี้เรายังมีมุมมองบวกกับทองคำแล้วเราก็
ครับ
เริ่มเรียกว่าหุ้นเนี่ยเริ่มที่จะแพงขึ้นนะครับตอนนี้เรา
อือฮึ
ค่ะ
ปรับทองคำเพิ่มนะครับจากประมาณ 20% ขึ้นมาเป็น
อ๋อ
35-40% ครับผม
ครับ
ค่ะ ช่วงนี้จะเห็นได้ว่าเงินบาทเริ่มมีทิศทางของการขยับอ่อนค่านะคะส่งผลอย่างไรบ้างคะสำหรับใครที่อยากจะซื้อทองคำเป็นในรูปเงินบาทบ้านเรานะคะ
ครับ
ครับผมอันนี้จะเป็นผลบวกนะครับเพราะว่าทองคำบ้านเราเนื่องจากเราไม่ได้ผลิตทองคำได้เองเราส่วนใหญ่จะต้องนำเข้าจากต่างประเทศพอนำเข้าจากต่างประเทศปุ๊บเราจะต้องจ่ายเป็น
ค่ะ
เงินเหรียญนะครับพอเหรียญที่อ่อนค่าลงหรือบาทอ่อนค่าลงจะทำให้คนที่ถือครองทองคำเนี่ยได้แรงหนุน2แรงเลยก็คือ
ค่ะ
ครับ
1มาจากตัวราคาทองคำเองที่เพิ่มขึ้น2ก็คือ เงินดอลลาร์ขอโทษครับเงินบาทที่อ่อนค่าจะมี 2แรงหนุนให้ราคาทองในประเทศมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้แรงกว่าราคาทองคำโลกก็เป็นผลบวกครับช่วงนี้ก็ใครเล่นทองไทยอาจจะได้เปรียบกว่าเล่นทองคำโลกหรือเล่น
ครับ
Gold Spot นะครับ
อืมฮึเพราะฉะนั้นเองจากการประเมินของเรานะครับราคาเป้าหมายทองคำคนที่ลงทุนก็อยากจะทราบข้อนี้กันนะครับปีนี้เองเนี่ยมีโอกาสที่จะไปได้ที่ระดับเท่าไหร่ครับ
ครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดด้วยครับผม
ครับ
ค่ะ
ถ้าวัคซีนยังมาช้าแล้วสถานการณ์แพร่ระบาดเพิ่มขึ้นก็คือระลอก 2มาค่อนข้างแรงมองแถวแถว
ครับ
1,850 ถึง 1,900 เหรียญอันนั้น
โอ
มองว่ามีโอกาสไม่ยากนะครับแต่
้
ค่ะ
ถ้า
ครับ
ในทางกลับกันโควิดจบเร็วหรือวัคซีนมาเร็วเนี่ยมองแถวแถว 1,830 ถึง 1,850 แถวแถวนี้มองว่ารับข่าวบวกไปค่อนข้างเยอะก็ต้องระมัดระวังกันแล้วนะครับอันนี้ต้องจับตาเรื่องวัคซีนด้วยครับ
ค่ะ ขอทิ้งท้ายไว้สั้นๆนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยและกันค่ะ Set 50 ในเดือนสิงหาคมเราประเมินไว้ยังไงบ้างคะ
อ๋อสำหรับในเดือนหน้าเรามองว่ามีโอกาสที่จะยังไซด์เวย์นะครับเพราะว่าช่วง
ครับ
ค่ะ
นี้ต้องบอกว่า ถ้าเราอิงกับตัวเซ็ตใหญ่ ราคาของเซ็ตใหญ่ตอนนี้ PE เทรดอยู่ที่ 20 เท่านะครับสูงสุดในเอเชียเลย
ครับ อืมฮึ
แล้วก็หุ้นหลาย
อืม
ๆ ตัวก็เริ่มเต็มมูลค่า เพราะว่าเริ่มเห็นสัญญาณของ sector rotation จะไม่ได้เล่นเป็นกลุ่มเดิม
ค่ะ
ๆ ตลอด ถ้าเล่นกลุ่มเดิม ๆ ตลอดเซ็ตมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อ แต่พอกลุ่มนี้อย่างกลุ่มพลังงานเล่นขึ้นมา พอใกล้ราคาเหมาะสมปุ๊บเขาก็จะขายไปเล่นกลุ่มแบงก์เริ่มเปลี่ยนกลับไปเล่นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ถ้าทำอย่างเงี้ยเซ็ตจะเป็น
ครับ
sideway ออกข้าง
อืมฮึ
นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือยังเห็นประเด็นกดดันจากผลประกอบการในช่วงของไตรมาส 2นะครับ
ครับ
ที่ยังมีโอกาสถูกกดดันจากการแพร่ระบาดของโควิดนะครับสำหรับช่วงนี้เราขอพูดเป็นภาพรวมๆของเซ็ต50ก็แล้วกันนะครับว่า
ครับ
ค่ะ
กรอบน่าจะอยู่ที่ 866 ถึง 922 นะครับ
อืมฮึ
ก็คือน่าจะยัง sideway ในกรอบตรงนี้มองว่ายังไม่น่าจะทะลุแนวต้านที่ 922 จุดที่เคยไปทำในช่วงของตอนต้นเดือนนี้ได้
ครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ ยินดีครับผม สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะคะอยากจะบริหารความเสี่ยงนะคะกับพอร์ตการลงทุนซึ่งตอนนี้เนี่ยทองคำเนี่ยหลายๆคนบอกว่าถ้าเป็นราคาทองคำไทยใกล้จะถึงระดับที่เคยถือครองไว้เมื่อประมาณ10
ครับ ครับ
ปีที่แล้วแล้วนะคะ
คงจะยิ้มกันออกแล้วตอนนี้บาทอ่อนมาช่วยนะครับแล้วก็แนวโน้มสถานการณ์โควิดแน่นอนว่ากว่าที่จะมีวัคซีนนะครับแม้ว่าการทดลองแต่ละเฟสพอออกมาข่าวก็ดีเป็นระยะแต่ว่าความกังวลของประชาชนยังคงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นราคาเป้าหมายที่มองกันไว้มีโอกาสไปถึง
เออ เออใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อา
1,900 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์เหมือนกันฮะ
ค่ะนะคะก็สามารถที่จะทำข้อมูลนะคะเตรียมบทวิเคราะห์ต่างๆทำการบ้านในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะคะเพื่อกลับมาประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งในวันพุธค่ะ
ครับ
10:05 น.กลับมาพบกันวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ